พี่น้อง ไปกันอีกแล้ว บ่ายโมงออกอีกแล้วพี่น้อง วันนี้ออกบ่ายโมง ไม่ได้ออก 11 โมงพี่น้อง กินข้าวทำงานบ้านเสร็จแล้วตื่นสายพี่น้อง ไฟฟ้ามันดับด้วยนะคะ ออกไปสวนไปเก็บผักบุ้งเขาหน่อยพี่น้อง ไปหาพี่สาว แล้วไปหาเก็บผักบุ้งมาไว้แกงเทโพกินซะหน่อยพี่น้อง อยากกินแกงเทโพ ถ้าจะแซ่บนะฮะ ตากำลังถอยรถ ประตู ตึง พระเอกรูปหล่อ <laughs> วันนี้ก็ใส่เสื้อเหมือนกันอีก <laughs> คล้ายๆ กันอีกสี <laughs> ขำ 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 มะนาวพี่น้อง ดกแกะ ดกว่าดู พี่น้อง มะนาว เนี่ยที่ยายปลาบอกว่ามะนาวมันออกหน้าแล้งอ่ะ มันจะได้ราคาดีพี่น้อง อันนี้ต้นเดียวนะเนี่ยพี่น้อง ดู ออกทุกกิ่งทุกก้านเลยนะฮะ มะนาว ดู ยันปลายนู่นเด้อพี่น้องเนี่ย พี่น้อง มีลูกทุกต้น ไม่เว้นนะฮะพี่น้อง นี่ มันออกอะ ดู โอ้ย ตะวันส่อง พี่น้อง ส่องกล้องไปทางไหนก็มีแต่ลูกมะนาวค่ะ พาเข้ามาชมมะนาวในสวน ดู อันนี้ยังไม่ได้เก็บเลยพี่น้อง นะ พี่น้อง อันนี้ลูกแก่นะ แต่ว่า เอ้ย ลูกอ่อนอยู่เด้อพี่น้องนี่ มันยังไม่แก่นะเนี่ยพี่น้อง แต่ลูกเบ้อเร่อเลยเห็นไหมคะ เนี่ยพี่น้อง เบอร์ 1 เบอร์ใหญ่สุดนะเนี่ยพี่น้อง ข้างนั้นเลยเนี่ยนะคะ พี่น้อง ป่ามะนาว เก็บผักบุ้ง ยอดอวบๆ พี่น้อง เมื่อกี้พูดดิบดีพี่น้อง บ่ได้เปิดวิดีโอ คักหลาย ยอดขาวปุ๊ เอาไปแกงพี่น้อง วันงวดเนี่ย เอาไปแกงเทโพ เมื่อกี้พูดถึงใครเก็บผักบุ้ง ยอดยาวอะไรเงี้ยพี่น้อง เก็บผักบุ้งตำลึงเนี่ยนะฮะ ยอดยาวๆ จะได้ผัวไกลบ้านไกลช่อง ใครอยากไปไกลบ้านไกลช่องก็เก็บผักยอดยาวๆ <laughs> ยายปลาเก็บยอดยาว ยายปลาเลยได้ผัวฝรั่งไปอยู่เมืองนู่น เมืองนอกเมืองนาพุ้นนะพี่น้อง ถอนรากถอนโคนเลยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เก็บยอดยาวๆ ถอนรากถอนโคนเลยได้ยาวๆ ได้ไปอยู่ไกลๆ นะ เออ แต่ว่าจะได้ตาร้ายตาเสียบ่รู้เด้อ นี่นะ คำโบราณเขาว่าไว้เนาะ มันก็มีเรื่องจริงพ่อง บ่เรื่องจริงพ่องเด้พี่น้อง ฟังหูไว้หูเด้อ อย่าไปฟังหมดเด้อ เดี๋ยวหลงเชื่อยายปลาไปถอนรากถอนโคนผักบุ้งนะพี่น้อง ตำลึงน่ะเนี่ย ยายเก็บผักบุ้ง สวนยาง อะไรอะ สวนยางพารา เอ้า อีสวนมันทำไมมันใบเหลือง เหลืองอร่ามอะนะ ใบมันจะร่วงบ่ ร่วงขึ้นใหม่บ่ สวนยางพาราเนี่ย